กลิ่นไอความชื้นและฝุ่นควันปะทะเข้ากับกลิ่นเครื่องเทศฉุนกรึกจากร้านสตรีทฟู้ดข้างทาง แสงนีออนสีแดงฉานจากป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ สะท้อนบนหยดเหงื่อบนหน้าผากของอุซึมากินารูโตะ ใบหน้าเปื้อนเขม่าจากการต่อสู้ครั้งล่าสุดกับพวกไททันที่บุกทะลวงกำแพงชั่วคราวรอบกรุงเทพมหานคร เขาพิงเสาไฟฟ้าเก่าคร่ำคร่า ดวงตาที่เป็นสีฟ้าใส ราวกับท้องฟ้าก่อนพายุสงบกำลังกวาดมองซากปรักหักพังของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความศิวิไลซ์บัดนี้กลายเป็นเพียงซากเหล็กบิดเบี้ยวที่ปกคลุมไปด้วยคราบเลือดสีเข้ม และมวลของพืชเลื้อยที่เติบโตอย่างรวดเร็วหลังการโจมตีครั้งใหญ่ เสียงเครื่องยนต์ของยานสำรวจสามมิติที่บินหวีดหวิวอยู่เหนือยอดตึกสูง สร้างความรู้สึกแปลกแยกกับนินจาหนุ่มผู้นี้อย่างยิ่ง เขาถอนหายใจยาว พลางนึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับซาสึเกะว่าจะปกป้องโลกใบนี้ให้พ้นจากภัยอันตราย ไม่ว่ามันจะมาจากมิติไหนก็ตาม ความรู้สึกหนักอึ้งนี้เป็นเหมือนภาระที่เขาต้องแบกรับไว้เพียงลำพัง แม้จะมีเพื่อนร่วมทางจากหน่วยสำรวจก็ตาม เอเรนยืนอยู่บนซากหลังคาอาคารตรงข้าม ใบหน้าแข็งกร้าว สะท้อนความมุ่งมั่นที่แทบจะแผดเผาออกมาจากดวงตาสีมรกต เครื่องแบบสีน้ำตาลเข้มขาดวิ่น เผยให้เห็นกล้ามเนื้อที่ตึงเครียดจากการใช้พลังไททันอย่างต่อเนื่อง เขาไม่เข้าใจโลกนี้อย่างถ่องแท้ แต่มนุษย์ที่ถูกห้อมล้อมด้วยกำแพงพลังจักระ กลับดูเหมือนจะเข้าใจความสิ้นหวังของพวกเขาดีกว่าใครๆ เสียงฝีเท้าหนักหน่วงของเขา ดังกระทบพื้นคอนกรีตเป็นจังหวะที่บ่งบอกถึงความกระสับกระส่าย ไอ้พวกนี่มันยังไม่หมดไปอีกหรอวะ นารูโตะ เอเรนตะโกนข้ามช่องว่างระหว่างอาคาร ความสัมพันธ์ของพวกเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้งของปรัชญาการต่อสู้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาไว้ นั่นคือการปกป้องสิ่งที่ตนรักจากการถูกกลืนกิน เอเรนกำหมัดแน่น เขาเคยคิดว่าการมีปีกแห่งอิสรภาพคือทุกสิ่ง แต่ตอนนี้เขากลับค้นพบว่าอิสรภาพที่แท้จริง คือการไม่มีอะไรให้ปกป้องอีกแล้ว ใจเย็นเพื่อน นารุโตะตะโกนกลับ พร้อมกับเริ่มรวบรวมจักระสีส้มเจิดจ้าที่ข้อมือ คูรามะส่งเสียงคำรามเบาๆในจิตใจ เตือนให้ระวังภัยรอบด้าน ภายในวัดเก่าแก่ที่ถูกดัดแปลงเป็นฐานปฏิบัติการชั่วคราว มิคาสะ แอคเคอร์แมน กำลังซ่อมบำรุงอุปกรณ์สำรวจของเธออย่างเงียบเชียบ ความสงบของเธอเป็นเหมือนเกราะกำบังความโกลาหลภายนอก เธอเหลือบมองภาพวาดฝาผนังเก่าแก่ของวัด ที่วาดภาพทวารบาลแห่งยมโลกที่กำลังต่อสู้กับอสูรร้าย ความคล้ายคลึงระหว่างภาพวาดกับสถานการณ์ปัจจุบันทำให้เธอรู้สึกเย็นวาบในใจ เอเรน นารูโตะ พวกเขาจะอยู่รอดได้หรือเปล่า เธอพึมพำกับตัวเอง การตัดสินใจที่เด็ดขาดของเธอถูกหล่อหลอมขึ้นจากการสังเกตการบ้าคลั่ง และการเสียสละมานับครั้งไม่ถ้วน และในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย เธอต้องพึ่งพาสัญชาตญาณที่เฉียบคมของตนเองเท่านั้น ทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ไม่ใช่เสียงไททันยักษ์ที่เคลื่อนที่ แต่เป็นคลื่นพลังงานแปลกประหลาดที่พุ่งออกมาจากใจกลางเมืองหลวงเก่า เสียงแห่งความเจ็บปวดอันยาวนานของกำแพง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พึ่งของเหล่ามนุษย์ บัดนี้กลายเป็นพลังงานที่บิดเบือนเป็นความเป็นจริง นารูโตะสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายที่ไม่ได้มาจากไททัน แต่มาจากต้นกำเนิดของตำนานทั้งหมดที่มาบรรจบกัน ณที่แห่งนี้ นี่มันพลังที่มากกว่าไททันทั้งหมดรวมกัน เขาคำราม เอเรนที่กำลังจะพุ่งตัวออกไปหยุดชะงัก เมื่อเห็นว่าไททันที่อยู่ใกล้ที่สุด เริ่มสลายตัวกลายเป็นฝุ่นผงอย่างรวดเร็ว ราวกับถูกเผาผลาญด้วยแสงอาทิตย์ที่รุนแรงเกินไป สิ่งที่ตามล่าเรา มันไม่ใช่แค่ไททันโง่ๆนั่น เออร์วินสมิธที่เพิ่งเดินทางมาถึงพร้อมกับหน่วยสำรวจที่เหลืออยู่ มองไปยังแกนกลางของพลังงานด้วยแววตาที่เจ็บปวดแต่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น มันคือพลังงานที่พยายามจะลบทุกสิ่งที่เคยดำรงอยู่ เพื่อสร้างสมดุลใหม่ นารูโตะเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าที่เริ่มมีรอยแยกสีม่วงปรากฏขึ้น เขาตัดสินใจแล้ว ความลังเลไม่มีที่ยืนในสถานการณ์นี้ เขาต้องใช้พลังที่ตัวเองมีอย่างเต็มที่ ฉันจะไปดูให้รู้เรื่อง เอเรน มิคาสะ คอยคุ้มกันพื้นที่นี้ไว้ เขาตะโกนสั่งก่อนที่จะระเบิดพลังก้าวหางออกมาอย่างเต็มกำลัง ร่างของเขาถูกห่อหุ้มด้วยจักระสีทองอาราม ที่สว่างจ้าเสียจนแสงนีออนรอบข้างดูจืดจางไปในทันที การเดินทางของเขาไปยังใจกลางความปั่นป่วนนั้นรวดเร็วราวสายฟ้า แม้แต่การเคลื่อนไหวด้วยเครื่องยนต์ของหน่วยสำรวจก็ไม่อาจเทียบได้ เขาแหวกผ่านซากอาคาร ทะลุผ่านกลุ่มเมฆควันหนาทึบ ภาพที่ปรากฏต่อหน้าคือ พระปรางของวัดสำคัญแห่งหนึ่งที่ถูกยกระดับขึ้นไปบนอากาศ ราวกับมันเป็นแท่นบูชาแห่งหายนะ ใจกลางพระปรางนั้นมีผู้มีพลังที่แท้จริงกำลังรออยู่ ไม่ใช่ยักษ์ไร้สมอง แต่เป็นชายในชุดโคลมโบราณที่กำลังนั่งสมาธิอยู่บนบัลลังก์ที่สร้างจากเศษซากของไททันและพลังจักระที่ถูกดูดกลืน เจ้าคือสิ่งที่ข้าตามหา นักรบจากโลกที่ไม่มีกำแพง เสียงของชายผู้นั้นดังก้องอยู่ในห้วงคิดของนารูโตะ ไม่ใช่การพูด แต่เป็นการถ่ายทอดความคิดตรงๆ กำแพงที่เจ้าสร้างขึ้น คือความกลัวของตนเอง ส่วนกำแพงของข้าคือความเข้าใจในวัฏสงสาร นารูโตะกระแทกเท้าลงบนพื้นอากาศที่ถูกบิดเบือน ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำของโหมดเซียน ฉันไม่สนใจปรัชญาของแก ฉันมาที่นี่เพื่อหยุดแกจากการทำลายทุกอย่าง การปะทะเริ่มขึ้นด้วยคลื่นพลังงานที่รุนแรงจนทำให้อะตอมของอากาศรอบข้างแตกสลาย ชายชุดโคลมเพียงแค่ยกมือขึ้น พลังงานจักระทั้งหมดที่นารูโตะสร้างขึ้น กลับถูกดูดกลืนเข้าไปในมิติที่เขาควบคุมอยู่ นารูโตะรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นภายในตัว เขาแทบจะกลายเป็นเพียงแค่ร่างที่ไม่มีพลัง เขาถูกกระแทกกลับมายังพื้นอย่างรุนแรง จนเกิดหลุมลึกบนถนนพระรามที่สี่ มิคาสะและเอเรนเข้ามาถึงพร้อมกับหน่วยสำรวจ พวกเขาเห็นความพ่ายแพ้ที่ชัดเจนบนใบหน้าของนารูโตะ ความหวังริบหรี่ลงอย่างรวดเร็ว เราต้องหยุดเขาด้วยสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ เอเรนกัดฟันกรอดเมื่อเห็นนารูโตะหมดสภาพ พลังที่มาจากความผูกพันไม่ใช่ความเกลียด เอเรนตะโกนสั่งให้หน่วยสำรวจถอย เพื่อเตรียมการโจมตีครั้งสุดท้าย เขาตัดสินใจที่จะใช้ร่างไททันของตนเองเป็นเครื่องมือในการสร้างความสับสน มิคาสะรีบเข้าไปช่วยประคองนารูโตะ นารูโตะใช้ความรู้สึกของนาย ความผูกพันที่นายมีต่อเพื่อนให้มันเป็นพลังสู้กลับ นารูโตะหลับตาลง เขาไม่ได้นึกถึงความยิ่งใหญ่ของตนเอง แต่เขานึกถึงรอยยิ้มของซากุระ นึกถึงการแข่งขันกับซาสึเกะ นึกถึงเสียงหัวเราะของทุกคนในหมู่บ้านโคโนฮะ เขาตระหนักว่าพลังที่แท้จริงของเขาไม่ใช่พลังที่ควบคุมได้ แต่เป็นพลังที่เกิดจากการปกป้องผู้อื่น ความรู้สึกอบอุ่นและแรงผลักดันที่ไม่ได้มาจากจักระ แต่มาจากจิตวิญญาณ คาถาผนึกอสูรผนึกจิ้งจอกเก้าหาง เขาตะโกน แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่การผนึก มันคือการส่งต่อพลัง พลังสีทองเจิดจ้าทะลักออกมาจากร่างของนารูโตะ ไม่ได้พุ่งเข้าใส่ศัตรู แต่กลับโอบล้อมเอเรนที่กำลังแปลงร่างเป็นไททันจู่โจมอยู่เบื้องหน้า เอเรนไม่ได้กลืนกิน แต่เขากลายเป็นภาชนะบรรจุพลังแห่งความหวังที่บริสุทธิ์ พลังนั้นทำให้ผิวหนังของไททันเต็มไปด้วยลวดลายของจักระที่เปล่งประกายราวกับเทพเจ้า เอเรนพุ่งเข้าใส่พระปรางแห่งหายนะอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้ใช้เพียงแค่กำลัง แต่ใช้ความมุ่งมั่นที่จะมีชีวิตอยู่ เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าให้กับทุกคน การโจมตีของเขาไม่ได้ทำลายศัตรู แต่เป็นการทะลุผ่านม่านพลังงานที่บิดเบือนนั้นเข้าถึงแกนกลางของชายชุดโคลม ความว่างเปล่าไม่สามารถทำลายความผูกพันได้ เอเรนคำราม เสียงของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนระหว่างความแค้นและความเข้าใจ เมื่อเอเรนสัมผัสกับชายชุดโคลม การไหลเวียนของพลังงานก็ย้อนกลับอย่างรุนแรง ความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับต้นกำเนิดของไททันและโลกคู่ขนานถูกถ่ายทอดมาให้นารูโตะและเอเรนพร้อมกัน ชายชุดโคลมไม่ได้ต้องการทำลายโลก แต่ต้องการยุติวงจรแห่งความขัดแย้งและความทุกข์ทรมาน ด้วยการทำให้ทุกสิ่งกลับสู่ความว่างเปล่าที่เป็นนิรันดร์ นารูโตะใช้ความรู้นั้นอย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้ผนึกศัตรู แต่เขาผนึกความว่างเปล่านั้นไว้ในจักระของเขาเอง เขาใช้คาถาของโลกนินจาผสานกับความรู้ด้านปรัชญาที่ได้ คาถาผนึกสังสารวัฏพลังงานสีรุ้งอ่อนโยนโอบล้อมพระปราง ก่อนที่มันจะค่อยๆสลายลงสู่พื้นดินอย่างช้าๆ กรุงเทพมหานครที่เสียหายกลับคืนสู่ความสงบ แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านม่านหมอกควัน เอเรนยืนนิ่ง มองไปยังนารูโตะที่ทรุดลงด้วยความอ่อนล้าบนเศษหินอ่อนของวัดที่พังทลาย มิคาสะวิ่งเข้าประคองเขา ซาสึเกะที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ มองไปยังนารูโตะด้วยสายตาที่เข้าใจ แกทำได้อีกแล้วนะไอ้บ้า เสียงแหบพร่าของซาสึเกะมีความเคารพอย่างที่หาได้ยากยิ่ง นารูโตะยิ้มออกมาอย่างเหนื่อยอ่อน เขามองไปยังซากปรักหักพังของเมืองที่รอดพ้นจากหายนะ การต่อสู้ครั้งนี้สอนให้รู้ว่าไม่ว่าเราจะมาที่ไหน เราต่างก็มีสิ่งที่ต้องปกป้อง และความหวังคือคาถาที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอ เอเรนพยักหน้าช้าๆ การตัดสินใจที่เชื่อในตัวนารูโตะกลายเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่สุดในชีวิตเขา พวกเขายังมีงานต้องทำอีกมากในการเยียวยาโลกทั้งสองใบ แต่ในตอนนี้ความสงบที่ได้จากการร่วมมือกันระหว่างนินจาและนักรบแห่งเอลเดีย คือคำตอบของทุกคำถามที่เคยมีมา